สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับสำหรับช่อง รีวิวพระเครื่องนะฮะก็ หายไปนานมากๆเลยนะครับวันนี้ผมก็มี พระรุ่นหนึ่งนะฮะของหลวงปู่หงษ์นะฮะ วัดเพชรบุรีนะครับก็ตอนนี้โอ้โหโด่งดังมากนะครับ ใครที่เริ่มสะสมก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะมีของเก๊เยอะมากนะครับ วันนี้นะฮะผมก็มานำเสนอนะฮะเหรียญเขาเรียกพุทธยันตีนะฮะ 2600 แล้วกัน 2,600 ปีนะครับก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับมีทั้งหมด3บล็อก อันนี้เขาแยกบล็อกอย่างชัดเจนนะครับก็จะมีบล็อกนี้นะฮะบล็อกไม่มีนะ นี่ นะเมตินะครับนี่ อันนี้นะครับบริเวณด้านบนนี้จะไม่มียันนะครับ จำนวนการสร้างเนี่ยแค่ 1,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ อีกบล็อกหนึ่งก็เป็นบล็อกยันบาง สร้าง 3,000 เหรียญ บางแล้วก็มีหนา อันนี้หนานะครับสร้าง 14,000 เหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะฮะก็จะอยู่ในเหรียญยอดนิยม นี่ เหรียญยอดนิยมนะครับตามหลักสากลของหลวงปู่หงษ์ ปี สร้างปี 2555 พระ 11 ปีนะฮะนี่ดูนะฮะ นี่รุ่นนี้เลยนะครับฉลองพุทธยันตรีนะครับ ถือว่าพระสร้างไม่มากเลยนะครับแล้วก็บางรุ่นเนี่ยมีสร้างมากก็มีนะฮะ แล้วก็เหรียญเนี่ยเหรียญรุ่นอันดับหนึ่งที่ตอนนี้ราคาแพงมากก็จะเป็น รุ่นขุดสะนะครับเสมารุ่นแรกนี่องค์นี้เลยนะครับ ปี 2541 ราคาก็อยู่ที่หลักพันปลายถึงหลายๆหมื่นหรือหลักแสนเนาะเหรียญเนื้อเงินก็หลักแสนแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าใครเก็บได้ก็คงต้องเป็นรุ่นแบบย่อยๆไปนะครับก็พยายามหาตามที่ เนี่ย สะสมตามที่เขามีนะครับ แบบนี้ก็จะมีเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญกลมรุ่นแรกปี 2541 ก็มีนี่ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนี่ยแป๊บนี่เหรียญรุ่นนี้นะครับ สะสมได้เลยก็จำนวนการสร้างก็ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ มี3บล็อกนะครับบล็อกยันนะครับบล็อกพระแม่โพธิ์ศกแล้วก็ อะไรมวยผมนะครับผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับสร้างอย่างละ 250,000 เหรียญก็ถือว่า เยอะแต่ว่าพระขึ้นอยู่ที่สภาพด้วยเนาะ สภาพแล้วก็ไปเมืองนอกซะส่วนใหญ่ หลวงปู่หงษ์ตอนนี้ดังที่ประเทศจีนนะครับ คนไทยถ้ามีโอกาสก็สามารถเก็บได้มีพระหลักพันหลักหมื่นนะฮะ ก็ลองศึกษาดูนะครับช่วงนี้ มีกระแสที่ดีนะครับแล้วก็เริ่มสะสมและมีพุทธคุณมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เอาง่ายๆว่าถึงรอบนะครับถึงรอบหลวงปู่หงษ์วันนี้ผมมารีวิวรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ รุ่นพุทธยันตี จริงๆแล้วมีของเก๊เนาะเดี๋ยวของแท้เนี่ย ผมก็เริ่มสะสมแล้วกันเนาะ เป็นนักสะสมหน้าใหม่เลยสำหรับหลวงปู่หงษ์ นี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้ออื่นมีไหมมีนะครับมีนะครับ ต้องดูรูปลักษณ์เหรียญก่อนนะครับแล้วก็หน้าตานะครับเหรียญรุ่นนี้รู้สึกว่าหน้าตาถ้าเป็นของเก๊จะเพี้ยน หน้าค่อนข้างเพี้ยนเดี๋ยวผมให้ดูว่า เก๊แท้ดูยังไงนะครับผมก็นี่มีภาพตัวอย่างให้ดู ก็บางคนก็เริ่มศึกษา ก็ต้องดูเรื่องบล็อกเก๊แท้นี่บล็อกเก๊เนี่ยคือจะมีตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าขอบเหรียญเนี่ยจะปิ้นเป็นทางยาว ส่วนถ้าเป็นของแท้เนี่ย จะสะกิด จะปิ้นนิดเดียวนะครับระหว่างเหลี่ยมพอดีนะครับ แต่อื่นๆต้องดูด้วยนะอันนี้คือเป็นบล็อกล่าสุดที่พบเจอนะครับ หูไหมหูห่วงเนี่ยเจาะครั้งเดียวเหมือนกันนะครับต้องระวังเห็นไหม เจาะครั้งเดียวทุกอย่างใกล้เคียงกันมาก ทุกอย่างใกล้เคียงแต่รู้สึกว่าด้านหน้าเนี่ยจะเพี้ยน นะครับแต่ผมไม่มีตัวอย่างให้ดูนะ เอาคร่าวๆตรงนี้ก่อนไอ้เบื้องต้นนะเบื้องต้นในการดูเก๊แท้ก่อน เบื้องต้นเก๊แท้ก่อน ของแท้ ของแท้นะครับของแท้ผมยังไม่ได้แกะซีลออกมานะ วันนี้ก็ โอ้โหจะไม่ค่อยชัด เนี่ยจะปิ้นนิดเดียวเองนะครับ ปิ้นนิดหน่อยดูเบื้องต้นแล้วกันเนาะเนี่ย ปิ้นนิดหน่อยนะครับ แต่เห็นฝั่งนี้จะมีปิ้นเห็นไหมปิ้นปะปลายเห็นไหม สันนิษฐานเลยว่าโอ้แท้แน่นอนเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาหลวงพ่อนะครับ หน้าตาถามว่า คมชัดไหม ของพ่ออาจจะคมชัดกว่าก็ได้นะครับ ใจอยากแกะออกมาให้ดูนะ เดี๋ยวผมแกะดีกว่า จริงๆเป็นเหรียญทองแดงเนี่ยค่อนข้างที่จะ ผิวเนาะเรื่องผิวสำคัญ อันนี้เพิ่งเช่ามาสดๆเลยนะครับ ก็มารีวิวให้ FC ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปต่อเนื่องแล้วกันนะจะเป็นหลวงปู่หงษ์หรือจะเป็นพ่อท่านใดแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับมีหลวงพ่อพัดด้วยบางส่วนก็ กระแส ก็ยังดาวๆลงนะครับ ไม่ค่อยชัดนะต้องขออภัย จริงๆเนาะ ต้องขออภัยแต่ว่าเหรียญจริงๆแล้วอ่ะ จะมีความแดงนะครับ เหรียญหลวงปู่หงษ์จะมีความแดงมากๆ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้ เนี่ยเหรียญจะออกแดงๆแบบเนี้ยนะครับแดงนี้สภาพดีๆแดงๆแบบนี้หลายตังค์นะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยมันมีผลนะของหลวงปู่หงษ์เนี่ยถ้าเล่นจริงๆแล้วจะเล่นจำนวน สร้างน้อยๆอย่างเงี้ยจะมีราคา วันนั้นล่าสุดผมถามรุ่นนี้นะที่ไม่มียันนะ ไม่มียัน14,000นะครับ 14,000ยันบางนี้ยัง 3-4 พัน ยันบาง 3-4 พัน ถ้าเป็นยันหนาเนี้ย พันกว่านะครับ 2,000 ก็มีสวยๆนะ ราคาค่อนข้างที่จะ ชัดเจนผมว่าชัดเจนแล้วก็ ถามว่าเก็บได้ไหม อยู่ที่งบเนาะอยู่ที่เราศรัทธาแล้วกันนะครับก็ เราอาจจะไม่ได้ชอบทุกคนนะฮะเพราะว่าพระสายอีสานเนี่ยจริงๆแล้วแล้วแต่คนชอบ อาจจะเป็นกระแสหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ผมว่าศรัทธามาก่อนนะครับ ผมก็เช่าเพราะความศรัทธาด้วยเพราะว่าครั้งหนึ่งผมเคยมีกิ่งหลวงปู่หงษ์นะครับ ก็เลยสะสมนะครับทยอยสะสมเหมือนกัน ถือว่าเป็นสินทรัพย์เนาะเป็นสินทรัพย์ก็ได้ ศรัทธาก็ด้วยนะครับประมาณนี้นะ คลิปต่อไปก็จะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันช่วงนี้หายไปนานมาก 3-4 เดือนได้นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดSubscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ